นี่โชว์ตัวแล้วจอมทัพโอ้น่ารักจังเลยเย้ครบสี่ตัวแล้ว
อุ้ย
อุ้ยจอมทัพดูเขากวางสวยจังเลยอ่ะดูไก่วิ่งมาดิไก่วิ่งมาทำไมอ่ะ
แครอทเอาไหม
อ่ะแครอทเอาไหม
เอาไหม
รถบดถนนศิลปะรัตนโกสินทร์แหล่งเรียนรู้ธรรมชาติและสัตว์เทศบาลนครปฐม
เฮ้ยเลยน่ารักมากเลยอะฮะ
อืม
ไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ยมีไก่ขนฟูด้วยอะ
เออน่ารัก
นี่นกขนฟูอะดูดิไก่แล้วไม่รู้ฟูมากเลยอะ
เฮ้ยไก่น่ารักจังเลยอ่ะ
ขนฟูมากเลยเนาะ
เหมือนหมาเลยเนาะแม่พี่เห็นแต่สีขาวไม่ค่อยเห็นสีดำเท่าไหร่แต่แม่ไม่เห็นจระเข้เลยอ่ะ
เห็นในน้ำไง
กรงสีเขียวอย่างนี้เหมือนกรงที่ไหนสักที่หนึ่งเลยเนาะ
มันซ่อนอยู่ในน้ำ
ไหนอ่ะอ๋อเห็นแล้ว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 ต้องเดี๋ยววนไปใหม่เผื่อวนไปเผื่อมันออกมา
เห็นเห็นเห็น
นี่ก็ลิง
ชะนีมองไม่เห็นอ๋อนั่นไงพ่อ
ใช่
ตกใจหมดเลยเหมือนซีกเลยอะ
จริง
เหมือนซีกเยเกอร์เลย
มาลองนั่งสิ
มันมีที่ให้อาหารด้วย
นี่มัน ตัวใหญ่เหมือนซีกเยเกอร์เลยอะ
เออเธอปีนโชว์หน่อยสินั่นแหละไหนที่ให้อาหาร
เธอ นั่นไงกับปู่เธอ
กระปุเหรอ
เป็นผู้ชาย
เป็นตัวผู้
เธอปีนไปตรงนั้นหน่อยเธอปีนไปตรงนั้นหน่อยเธอปีนไปตรงนั้นได้ไหม
ได้ไหม
เขาไม่มีที่ขายอาหาร
อ๋อเขาขอ
ไม่มีอาหารอ่ะวันนี้ไม่มีอาหารเขาเขาเช่าแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปดูว่ามีอาหารไหม เจ้าดา
ฮะเต่าแม่อยู่กับเป็ด
เต่า เต่าหับ
อบอบ
เต่าหับ
อบ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอะ
โอ้เต่าปักเป็ด
เต่าหับ
เต่าปักเป็ดเต่าจีน
เต่าหับพอไม่หันอากาศบอหับ
เต่าเกาหลีเต่าที่ว่าเราชื่อว่าเต่าอะไรนะ
เต่าญี่ปุ่น
เต่าญี่ปุ่นอันนี้เต่าหับใช่ไหมเฮ้ยมีเต่าญี่ปุ่นด้วยนะนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะเต่าญี่ปุ่นอ่ะ
เออมาใช่ใช่ใช่แม่ก็ว่าใช่แก้มส้มเมื่อไรเอิ่มจะตัวใหญ่เท่านี้
ว่าใช่นะแก้มแก้มส้มอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ต้นไทรย้อย
ย้อยไหม
ย้อยจริง
มันก็ตัดรากแม่ปะ
เต่า เต่าญี่ปุ่นเต่าญี่ปุ่น
ปืนใหญ่เห็นปะ
ไหนเป็นใหญ่
ปืนใหญ่ ศิลปะรัตนโกสินทร์ชนิดเราไม่จับนะลูกปืนใหญ่
เฮ้ยมีสอบกระสอบอยู่ด้วยกระสอบทรายเหรียญ
อืม
เอาเหล็กใส่
เขาเก็บรักษาไว้อะเนี่ย
โอ้โหนกเยอะมาก
อ๋อนั่นไงผักอยู่ข้างนอก
ซื้อผักข้างนอกไป
ซื้อข้างนอกเหรอ
ไม่รู้ซื้อผักข้างนอก
เนี่ยแม่
ใช่ ทับหยิบเลยครับเอาอะไรอ่ะ
ได้อาหารนกเหรอลูก
โหย
อ่ะไปไม่ถือผักบุ้ง
นก
โอ้โหโชว์ผักเลยดิ
นก คุยเฮนก
แตงกวาแครอทผักบุ้ง
แคลอสแตงกวาเพปรู
กวางกินอะไรอ่ะ
วางกินผักหมดแล้ว
ทากิ ให้ซันนี่ก็คือแตงกวา
จริงเหรอ
หรือเปล่า
แป๊บนึงแม่
ใช่ครับ
ไปทางขวาก่อน
เดี๋ยวให้ซันนี่กินแตงกวาก่อน ใช่
อืมนะครับถือถือหิ้วหิ้วสองปากถุงเดี๋ยวหล่น
ให้ซันนี่กินแตงกวาดีกว่า
อาจจะใช่มั้ง ระวังลงไปในบ่อน้ำนะ
โอเคจ้า
วิมีไก่อยู่บนนั้นด้วยอ่ะ
วางตัวใหญ่มากแม่
จริงอุ้ยน้ำพาดูเขากวางสวยจังเลยอ่ะ
วางเร็ว ใหญ่มากครับ
น่ารักจัง
หรือว่าเขาลื้อออกแล้ว
ให้กวางเล่น หูใหญ่อะเนี่ยพ่อ
วางใหญ่มาก
คือดูไก่ดิ
มันก็วนไม่ได้แล้วมันจับเสื้อหนูเธอ
ไก่มีนี่วนได้นี่ไง
ไหน
ได้ลูกเดินไปเรื่อยๆลูกมันจะทางของเขาลูก
เนี่ยตามรั้วเขียวเนี่ยได้หมดเลย เฮ้ยพ่อแล้วมันไม่ขึ้นมาหรอ ไม่ใช่พี่เฮ่จระเข
พี่เฮ่พี่เฮ่
้ อ๋อพี่เฮ่จริง ด้วยดุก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 เลย นี่บ้านพี่เฮ่เนี่ย อืมนี่หอมจังเลยอ่ะ
มะลิใช่ไหม เหมือนที่บ้านเราเลยแม่ป่ะ
หอมมากเลยอ่ะไม่เหมือนคนละอันนี้คนละแบบ เฮ้ยเราอยู่ฝั่งนี้ก็ได้
นี่ไงแม่ที่เขายืนตรงเนี้ย
นี่ไงนี่ไงว่าอยู่เนี่ย
กินแตงกวาไหม
ไม่กินลูกเขาไม่กิน น่ากินไม่ได้
กินปลา
โอ้
ไม่อยู่ตัวเดียว
โหตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
เขาไม่ขีดลูก อ้าว
นี่โชว์ตัวแล้วจอมทัพ
จะพับเร็ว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 
เหมือนกันนะ โอ้น่ารักจังเลย
แพ้ ใช่ไหม ตัวเฮ่อยู่นั่นน่ะ ตัวเฮ่ไม่ดับ
แพ้วะอุ้ยแพ้น่ารักอ่ะ
พี่เฮ่
กินผักบุ้งไหม
แต่จะมีพี่เฮ่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันกำลังเดินทางมาอยู่ตรงเนี้ย
แล้วแตงกวาให้แพ้เร็ว
อะไรนะฮันดับโยน
ไปใกล้ๆดิ
เมื่อไรโยนได้ พูดจริง
ไม่โยนไม่โยน นั่น แม่บอกอย่าโยนไง
เอาพี่เฮกินแล้ว
โอ้ย
มันมาแล้ว
อุ้ยฮับหนึ่งสองสี่ตัวนะพับให้ครบทุกตัวนะ
ว่าอย่าไปตรงนั้นลูก
ฮับแม่ให้แพ้ให้แพ้ก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่เฮกินแล้ว
โอเคโอเค
แตงกวาแก
เอ้ยเอ้ยอย่าแย่งกันตัวนี้กินแล้วว่า
ว่าอย่าโยนงั้นลูก
วะ
ให้เขามางับลูก
อืม ทับโยนไปข้างหลังเลยโยนไปให้โดนตัวนี้มันแย่งเออนั่นแหละอ้าว
เอาตกล่องเหรอ
อืม
ลองลูก
ทับล่อให้แม่ ไปล่อตัวใหญ่ให้แม่
ป้อง
โอ้ย
เสร็จป้า
หนูรอให้
ตัวใหญ่อะ นะคะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาผักบุ้งล่อตัวใหญ่ เอาผักบุ้งล่อตัวใหญ่ เอาผักบุ้งล่อตัวใหญ่
ผักบุ้งจะหมดแล้ว
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะไม่หยิบอันนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
นี่นี่
ครับอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะตัวนี้ยังไม่ได้ครับอย่าพึ่งนะได้ครบแล้วได้ครบแล้วตัวข้างหลังตัวข้างหลัง ตัวข้างหลัง เย้ ครบสี่ตัวแล้ว
อุ้ย
เขาแงบมือเหรอ
เขาไปเลยอะตัวข้างหลังอะ โอ้ยตัวข้างตัวนี้ตัวนี้ไม่น่ารักเลยนะดูดิดูดิตัวอื่นกลัวหมดเลยอะ พ่อพี่เฮ พี่เฮกินผักเหรอ
ใช่ดิเดี๋ยว
ทับโยนแตงกวาให้พี่เฮปะ เอาไปแล้ว
พี่เอ
ทับทับทับแอบให้ตัวนี้เร็ววิ่งวิ่งเบาๆนะตัวใหญ่มาเร็ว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 ให้ในปากเลยให้ในปากเร็ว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 ทับ ทับเร็วเร็วโอเค
โอ้ดุมากเลย
อุ้ย
ตาดุมากเลยอ่ะ เออดุมากเลยอ่ะ
ไปเถอะเดี๋ยวเขาทะเลาะกัน
เกิดโดนแล้ว
นี่มีแต่กรง
ไม่ฝั่งฝั่งนี้ไม่มีหน้ากันเนี่ยไหนมีไหม
ไม่มี ไม่มีร้านห้องน้ำ
ไม่ทับไม่ทับไม่ทับ
ไม่เอาพอแล้วพอแล้ว กรงนกยูงเยอะมาก
โน่นโน่นโน่น
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วอีกอันหนึ่งแม่
ให้อะไรอ่ะ
ให้อาหารแตงกวาไง
นั่นแหละนั่นเดินวนวนขวาด้วยเนาะ
นกยูงกินอะไรอ่ะ
กินแครอท
อ๋อนกยูงกินขนมปังไง นกยูงกินแครอทเหรอ
ไม่ใช่ล้อเล่น ตอนนี้
ข้าวหรือเปล่าเมื่อกี้
เดี๋ยวแม่ลองให้ก่อน
ชะนี
test test ก่อน
เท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  เทเทเท
อุ้ย
เอามา
ตดเหรอ
ใช่ไง
นกยุงตดต้องหรือจอมทัพตด
ให้โยนให้เขาเลย
อุ้ย อุ้ยไม่ได้ล้อเล่นเขามีอาหารแล้ว
อืมเดี๋ยว
อยากให้ชานี
แล้วจอมทัพจะกินเองเหรอ
ใช่อยากให้ชานี
เออเดี๋ยวแม่พาไปให้ชะนีอยู่แล้ว
ไหนอะชานี
เดี๋ยวเราเดินวนไปแล้วลูก โห
ไม่อยากให้แตงกวาเม่นอะขอให้
เม่นเม่นกิน
กินเยอะมาก
เม่นของกินเยอะเขาไม่ออกมาลูก
แก้วมังกรแม่ ผมรู้ชัดๆหน่อย
เม่นชอบกินผักผลไม้เนาะ
โอ้โหกลิ่นแรงมากมีตั้งสี่ตัวแน่ ไปว่า
ดูขี้เขาดิ เป็นหินเลยอะ
นี่อะไรอ่ะ อุ้ยแต่เขาไม่กินจำทับมันน่ะ
ที่มีคนโยนให้แล้ว
ไม่กินใช่วางถ้าเขากินเขาเดินมาแล้ว
ไม่ใช่
เสียของเสียของ
ไม่ใช่หนูจะให้ อะไรที่มันกิน
นี่อะไรเก้ง
เนื้อสัตว์
ไหนอ่ะ
ไม่เห็นกินแล้วเลย
อุ้ยเออเขาไม่เห็นมากินเหมือน
ก็คือ เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์หนึ่งหรือเปล่า
เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์หนึ่งหรอ
มีเครื่องจักรเก่าด้วยแม่
อืม
จริงเหรอ
นี่แหละ
อันเนี้ยอันเนี้ยให้อันเนี้ย โอ้กินน่าอร่อยจัง
ฝนตกลงในโลกอะ
อุ้ยน่ารักจัง
ไหนฝนดูฝนขึ้นหน้าดินี่ฝนหรือเหงื่อ
ผล
อ่ะลูกอ่ะนั่นน่ะมาแล้วมาอีกแล้ว ให้ให้ครบครบทุกตัว
นะครับไม่โย
ก็เขามารอตรงนี้หนูจะไปโยนทำไมล่ะลูก ครับอย่าให้ตรงเหล็กสิให้ตรงรู รูก็มีปลาเล่งเท่ง
น่ากินน่ากินมากเลยอ่ะ คนที่ได้กินชิ้นใหญ่จะเป็นคนบ้ากาม
อืมวัดปล่อยสิลูก
ไม่ใช่หนูจะให้ตัวที่ยังไม่ได้กินเนี่ย เฮ้ยเต้งอ่ะ
ปล่อยดิ น้องเคียวน่าอร่อยมากเลยอ่ะ
เก้งอีเก้งฟาร์มตัวเล็กมากแม่
เอ้ามีไก่มาด้วย
ไปให้ ไปให้อะไรนะจะเขาจะให้อะไรนะ
ลิงแพนซี ซันนี
แม่จะไปให้เต่าด้วย
หนูจะไปให้ลิงแพนซีนี่ปานีนี่บาวาวา เนี่ยสวัสดีลิงแพนซี ลิงแพนซีนี่บาได้นี่นี่คือเซเว่นเฟส ไม่เอา
ไม่เอา
แครอทเอาไหม
อ่ะแครอทเอาไหม
เอาไหม ไป
ไม่ถึงลูก
เอาไหม
ผักเอาไหม อันนี้เอาไหม เอาไว้ก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยเอาผัก แต่ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่
เอาไปไหนอ่ะ ให้กินน้ำแล้วไปเล่น
เขากินจริงแม่ดูดิ
อุ้ยกินผักบุ้งเหรอ
ตลกอ่ะ เต่าคือตรงนี้เหรอแม่ใช่ไหม
พักมาย่อน ย่อนลงไป ปอง กินไหม ไปดูผลงานตรงนี้
ไม่กิน แม่จับลิงจะกินลิงนั่งหงอยเลย
เอาวัดเข้าไปดิ
เอาฮะทำเขาเอา แม่ว่าเขากินแต่ใบ
วัดใกล้ๆลูก
เออเก่งมาก
เอาน้องจะเอามือเข้าไปไง มันติดเหรอ
นิ่งนิ่ง
โอ้ยโอ้ยมันติดทำไงอ่ะ
นิ่งเข้าไปลูก
ดูเขา
หนูสอนมันแล้ว ดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามาเลย ดึงจากก้านนี่แหละอย่างนี้แหละดึงเข้ามา
โอ้ยยินไป
ติดแล้วใช่ไหม
อุ้ยไม่งั้นอยากไปให้แกะอีกอ่ะหรือยังไงดี อีกัวน่า แล้วปิดจมูกไว้
หัวหน้าแม่
ไม่เห็นเห็นแต่ป้าย แล้วระวังน้ำข้าม
เฮ้ยอย่าลื่นอย่าลื่น นี่ไงอีกัวน่าแม่
โอ้อุ้ยนี่ไก่ตุยเหรอ
อีกัวน่า มันนอนเล่นเปล่า
อีกัวน่าตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
กลับไม่ได้ตุยไก่นอน
นั่นนกเป็ดน้ำ อีกัวน่า
อืมกรงเล็กเล็ก
ไก่ตุย
ดูไก่วิ่งมาดิไก่วิ่งมาทำไมอ่ะ
โซนขาอันก็นัก ก็น่าจะหลับแล้ว
แกะว่างยัง
ให้แกะสนุกกว่านะแม่เนาะ
อีกัวน่า
แกะยังไม่ว่าง
อาจารย์อีกัวน่าวิ่งวิ่งได้สองสองพันห้าร้อยปอนด์เลยนะ
อืม
สองพันห้าร้อยปอนด์
เดี๋ยวแม่จะไปซื้อลูกชิ้นมาให้นาค เขาซื้อกล้วยมาจากไหนเนอะให้ลิงอ่ะ รถบดถนน รถบดถนน ศิลปะรัตนโกสินทร์
สมัยเก่าเลยเนาะ มันใหญ่มากเลยแม่
นี่ป้ายเพิ่งทำมาเนอะเนาะว่าไม่จับแล้วลุมเป็นสนิม
อู้เสื้อแข็งมากเลย
ทับทับเขาไม่ให้เข้าไปเขาไม่ให้เข้าไป
มีอะไรหมดเลยแม่ ไปแม่ ได้เวลา
ทำไปเร็ว เตรียมล่อแกะ เอ้ยแพะ เร็ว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 ให้เลยเร็วเร็วเร็ว
ไก่ไม่ได้กินแล้วได้เวลากิน
ตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ตัวใหญ่อยู่ไหน
เอาเอาให้เขาด้วย
โอ้จุกๆเลย
ตัวใหญ่มีติ่งหู เฮ้ยใกล้หมดแล้วใช่
อืม
ตัวใหญ่อยู่ไหน
โตไวๆนะ หมดแล้ว หมดแล้ว โบเบแล้ว
ถุงแตกแล้ว
อย่า ตัวเขาตัวเขาใหญ่เลยเนาะแพะอ่ะ
เขาหยิบกินที่พื้น
สวนสัตว์อะไรอ่ะเนี่ย
ออก
หาที่ล้างมือลูก
สวนสัตว์นครปฐมราช
ใช่ เมื่อกี้เหมือนเห็นซิงล้างมือ
สวนสัตว์นครปฐมราชสาวัง
ฮะ
สวนสัตว์นครปฐม
สวนสัตว์นครปฐม เดินระวังเด้อ
ไม่เหลืองระวังเลย
โอ้นี่มันลากต้นไม้เหรอพ่อ
ใช่ลากมัน ลากพวกนี้
โซมา โซนป๊อปไอ้ไม่ใช่ป๊อป เออกดไลค์กด subscribe พวกแล้วนะครับช่องนี้จะสองล้อบ๊ายบายสวัสดีครับ